อ่ะ โอเคได้เลยก็ไม่ค่อยได้มาห้องนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ห้องออฟไลน์นะครับพอดีวันนี้อยู่ซิดนีย์นะครับ ก็มาที่นี่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็โอ้ตื่นเต้นมากธุรกิจที่นี่ก็เติบโตมากนะครับ ก็อยากจะบอกพวกเราว่า ถ้าเรามีรายชื่อนะอ่ะพูดเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะกลัวลืมนะครับ ถ้าเรามีรายชื่อเพื่อนหรือคนรู้จักนะที่อยู่ที่ออสเตรเลีย หรือนิวซีแลนด์โอเคไหม เมืองไหนก็ได้นะครับ เราสามารถส่งชื่อได้นะ โอเคไหมครับ เออเนาะ เราสามารถส่งชื่อได้เป็นเพื่อนเป็นญาตินะครับทำงานอะไรก็ได้นะครับ ส่งรายชื่อได้นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าคนเหล่านี้นะครับเขาอยู่ที่นี่เนี่ย ถ้าเกิดเขามีโอกาสได้ทำธุรกิจแอมเวย์ใช่ไหมเขาสมัครใช่ไหมครับ เอ่อเขาเขาก็ทำเขาทำที่ออสเตรเลียนะครับ แต่ว่ารหัสเขาเนี่ยจะลิงก์กับคุณ ในเมืองไทยโอเคป่ะจะลิงก์กับเราในเมืองไทย ถ้าเขาหรือ downline ของเขาเป็นแพลตินัม โอเคไหมถ้าตัวเขาหรือ downline ของเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นแพลตินัมเนี่ย สายเนี่ยจะนับกลับมาที่เมืองไทยด้วย เป็นสายงานของคุณเนี่ยของของตัวเราอะโอเคป่ะ วงเล็บวงเล็บ แต่ตัวเราต้องดำรงดำรงคุณสมบัติ silver นะ โอเคป่ะต้อง break แต่ส่งมาก่อนได้ไง โอเคไหมวันสมมติเขาเบรกแล้วตัวเราสมมติยังไม่เบรก ปีหน้าสมมติโอ้แต่ไม่ต้องไกลขนาดนั้นอ่ะสมมติวันหนึ่งข้างหน้าเราเบรก สายนี้ก็นับเป็นของเราโอเคไหมนึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีรายชื่อนะส่งได้ ส่งได้เลยนะครับ แล้วก็มันดีตรงที่ว่าเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ทำหนึ่งได้สอง เพราะอะไรนะครับเพราะว่ารายชื่อที่เขาทำที่ต่างประเทศจ้ะเขาก็อยู่ในองค์กรของเราถูกไหมครับ เออเราก็นับหนึ่งสายจากออสเตรเลียถูกปะ แต่แน่นอนในวันที่ในวันที่เขาเป็นผู้นำขึ้นมาและ active อะพูดตามตรงเขาก็ต้องทำที่ไทยอยู่แล้วเพราะเขาก็มีรายชื่อที่ไทยถูกไหมครับ ทุกคนอะที่เป็นผู้นำที่ออสเตรเลียมีธุรกิจที่ไทยทุกคนไม่มีใครไม่มีครับมีทุกคน โอเคป่ะนะครับเขาก็สมัครกับเราที่ไทยด้วยแปลว่าอะไรหนึ่งรายชื่อเนี่ยเราได้สองสาย นึกภาพออกไหม งงไหม เข้าใจใช่ไหมครับมีเห็นแชมป์พนักงานอยู่คนเดียว <laughs> นะครับเวลาเราไปสปอนเซอร์ไปคุยกับคนอื่นเนี่ยเขาถามว่าเฮ้ย แอมเวย์เราเคยฟังแล้ว นะครับเชื่อป่ะนะครับเขาไม่รู้หรอกว่าธุรกิจแอมเวย์ทำได้หลายประเทศ อืม จะได้ให้เขารู้ไงว่าเออการธุรกิจหลายๆประเทศมันดียังไง โอเคป่ะนะครับแล้วเราผมผมก็โอ้โหการมีธุรกิจหลายๆประเทศมัน มันเปิดกรอบนะเอาง่ายๆเลยทุกวันนี้ผมฝากประจำอ่ะคุณรู้ป่ะฝากประจำที่เมืองไทยเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ครับ อ่ะพิมพ์ตอบมาหน่อยพิมพ์ตอบมาหน่อย ปัจจุบันฝากประจำที่เมืองไทยอ่ะใครพิมพ์นะใครฟังแล้วพิมพ์นะ เปิดกล้องแล้วพิมพ์แชทด้วยนะโอ้ขอให้เป็นเพชรเร็วๆเลยอ่า นะครับขอให้มียี่สิบ active เลยยี่สิบสาย active ในเดือนหน้าเลยนะครับ โอเคไหมนะพวกเราชอบไสยศาสตร์อยู่แล้ว <laughs> โอเคอ่ะฝากประจำเมืองไทยตอนนี้ประมาณได้ดอกเบี้ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ที่เรารู้ก็ได้ที่เราเจอก็ได้หรือที่เราฝากอยู่ หรือไม่ค่อยฝากกัน <laughs> ฝากประจำไม่ฝากแล้วได้น้อย สองเปอร์เซ็นต์ป่ะ หักภาษีอีกเหลือไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์แล้วถูกป่ะ คุณรู้ป่ะฝากประจำออสเตรเลียเนี่ย สี่จุดห้า ฝากประจำอเมริกาสี่กว่าๆโอเคป่ะแปลว่าอะไรมีเงินเท่ากันเลยนะทำงานเท่ากันเลยนะแค่วางคนละที่เนี่ยเงินที่ได้ห่างกันเท่าหนึ่งอ่ะ เราเข้าใจเรื่องนี้ไหม ทำเท่ากันอ่ะ วางคนละที่เนี่ย ผ่านไปปีสองปีเนี่ยเงินที่ได้ห่างกันเท่าหนึ่งเลยนะ นึกภาพออกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะบอกคือข้อดีของการทำธุรกิจต่างประเทศคืออะไรมันทำให้เราเอ่อกว้างไกลอ่ะเออผมจะพูดยังไงมันกว้างไกลอ่ะ มันทำให้เราไม่เสียเปรียบอ่ะ ไม่เสียประโยชน์อ่ะโอเคไหมอ่าอันนี้ก็ฝากเรื่องนี้ก่อนเนาะ วันนี้นะครับสิ่งที่มันเขาเรียกว่า ท้าทายนะต้องใช้คำนี้นะครับ คนจะประสบความสำเร็จได้นะแล้วมีชีวิตที่ เหนือมาตรฐานนะคุณต้องผ่านเรื่องนี้ให้ได้ก็คือ ในจังหวะที่คุณทำแล้วมันยังไม่ได้ผลนะ คุณยังคงไปต่อ เนี่ยคือเส้นแบ่งเลย เส้นแบ่งคนที่มีชีวิตที่มัน เอ่อเลือกได้อะกับชีวิตที่ลำบาก โอเคป่ะเลือกได้กับเลือกไม่ได้ไม่มีตรงกลางนะ โอเคป่ะความสำเร็จในชีวิตมันไม่มีตรงกลางมันไม่มีเกือบสำเร็จ โอเคป่ะเกือบดี <laughs> เกือบดีแปลว่าไม่ดีโอเคป่ะ เกือบแย่ก็ ก็ยังแย่เกือบแย่คือแย่ <laughs> ในมุมผมนะโอเคป่ะไม่มีตรงกลางคนที่มีชีวิตที่เลือกได้ ในทุกลมหายใจเลยนะ กับชีวิตที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดตลอดชีวิตเนี่ยตลอดไปโอ้โหฟังแล้วดูหดหู่นะ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงนะมันต่างกันตรงนี้เลยก็คือ ในจังหวะที่ เราทำแล้วยังไม่ได้ผลเนี่ยเราทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะแต่ผลลัพธ์มันยังไม่ออก เรายังคงไปต่อหรือเปล่า เมื่อกี้เราฟังห้องบัสบริดจ์ใช่ป่ะ นะครับเราเห็นปุ๋ยไหม มีใครใครได้ฟังปุ๋ยบ้างพิมพ์หนึ่งมาหน่อย หมอยีนได้ฟังหมอยีนไหมหมอช้างโอ้โหชอบรูปหมอช้างวาดมากเลยนะครับสุดยอดมองทะลุควันโอ้โหคิดได้ไงวะ <laughs> โอ้เป็นหมอที่แบบเออเนาะอธิบายให้เห็นภาพมากเลย เราเห็นไหมแต่ละคนเนี่ยนะครับ จนทุกวันนี้ปุ๋ยเนี่ยสามเดือนล้านสามเดือนล้านแล้วเนี่ยไม่ใช่ยอดธุรกิจนะรายได้อะ และรายรายได้ในแอมเวย์รายได้ฟังให้ดีนะรายรับนะไม่ใช่ยอดธุรกิจนะรายรับ ยังไม่ทันเป็นมรกตเลยนะยังไม่ทันเป็นเพชรเลยนะรายได้เดือนหนึ่งสามสี่แสนแล้วนะ นึกภาพออกป่ะ คือกว่าเขาจะมีวันนี้ได้เนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่เขาทำไม่ได้ผลมาก่อนแต่เขาไม่หยุดเพราะเขารู้ว่าไอ้ที่เขาทำอยู่มันถูกทางแล้ว โอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเลือกเวไหนก็ตามนะคุณจะเป็นสายไลฟ์นะผมเห็นหลายคนเริ่มขยับนะเริ่มไลฟ์เริ่มโพสต์วิดีโอนะเริ่มแบบผมเห็นต่อโพสต์นะนี่เข้าไปกดไลค์อยู่ โอเคเปล่านะครับผมเห็นหลายคนเริ่มเริ่มพยายามทำคอนเทนต์นะ คุณต้องทำต่อเนื่อง มันยังไม่มันยังไม่ได้แบบโอ้โหจะมีคนทัก สองพัน คนในวันแรกหรอกครับเนื้อเนื้อผ้าออกปะแต่คุณต้องทำต่อเนื่อง หมายถึงว่าไปทักคนอ่ะเออไปทักคนในมอบูธไปทักคนในเกษตรอย่างเงี้ยผมเห็นหลายๆคนที่เริ่มขยับเนี่ยคุณต้องทำจนได้ผล เพราะผมโตมาแบบเนี้ยผมอาจจะไม่ได้แบบในยุคที่ผมโตขึ้นมาตอนที่ผมเป็นเพชรเนี่ยมันไม่มีโซเชียลมีเดียคุณต้องเข้าใจก่อนบริบทมันไม่เหมือนกันถ้ามีทำไปแล้วนะครับผมเดินทักนะทุกวันจริงๆคือผมไม่สนใจว่ามันจะเป็นยังไงแล้วทุกครั้งที่เราทักสิ่งที่มันวัดใจคืออย่างนี้ทุกครั้งที่เราไปทัก prospect ใช่ป่ะหรือสปอนเซอร์อะไรก็ตามมันไม่ได้ตังค์เว้ยถูกป่ะมันไม่เหมือนคุณซื้อของถูกมาของขายแพงอ่ะมันได้เงินเร็วอ่ะมันไม่เหมือนคุณขับแก๊ปเข้าใจป่ะมันได้เงินเร็วแต่ไปทักคนเนี่ยไม่ได้ตังค์นะแต่ผมเข้าใจ process ของมันเนี่ยผมมองทะลุควันเหมือนหมอช้างเนี่ย <laughs> ว่าเออคุณต้องผ่านไอเหตุการณ์ตรงนี้ให้ได้แล้วพอคุณเจอผู้นำเมื่อไหร่ธุรกิจคุณจะเปลี่ยนแปลงตลอดกาลโอเคป่ะในจังหวะที่ทำไม่ได้ผลเนี่ยคุณต้องไปต่ออย่าสูญเสียความมั่นใจไม่ต้องลังเลว่าเฮ้ยมันจะ work ไหมคุณเห็นตัวอย่างคนที่เขาทำแล้ว work เนี่ยมากี่กี่ตัวอย่างแล้ว <laughs> คุณไม่ใช่คนแรกโอเคป่ะที่เพิ่งเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมันมีคนที่ทำ way นี้แล้วมัน work เต็มประเทศไปหมดแล้วมันเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าสูญเสียความเชื่อถ้าคุณจะเลือก way ทักคุณทักไปเลยเข้าไปในมหาลัยที่ดีนะครับทำจนเจอโอเคป่ะมีคนทำแบบนี้จนเป็นเพชรเต็มไปหมดผมคือผมคือหนึ่งในนั้นผมทักจนผมเป็นเพชรโอเคป่ะถ้าคุณจะเลือก way ไลฟ์แบบโอ้โหไลฟ์ทุกวันทุกคืนหลังสี่ทุ่มต้องไลฟ์คุณเลือกไปเลยแล้วคุณจะทำแล้วได้ผลโอเคป่ะมีคนทำได้ผลเต็มไปหมดบอลสาโรจน์ก็ทำได้ผลโอเคป่ะเมื่อทำเหมือนกันอ่ะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกเนาะเอ่อไม่ได้เกี่ยวกับ Turn Pro Night ที่ได้ฟังเลย <laughs> นึกได้ก็เล่าให้ฟังโอเคป่ะนะไม่ค่อยได้เจอกันอยากจะพูดนะครับโอเคไหมนะครับทำจนได้ผลนะครับธรรมชาติธุรกิจคือต้องต้องทำให้เสร็จก่อนถึงจะได้นะครับ